ผมจบปริญญาโทเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองโดยตรง ถ้าจะบอกว่าไม่เคยสนใจการเมืองมาก็คงเป็นการโกหก ผมอยากจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเพราะคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องสำคัญในทุกวันของของทุกคน มีคำพูดฝรั่งเขาพูดไว้บอกว่า business of business is business business of government is service ธุรกิจของธุรกิจก็คือธุรกิจก็คือการทำกำไร แต่ธุรกิจของรัฐบาลก็คือการให้บริการก็คือการรับใช้ ประชาชน แล้วก็หวังว่าคงจะมีชีวิตถึงเจ็ดสิบแปดสิบอะไรเหมือนคนทั่วไปสิบปีที่เหลือนี้ก็คืออุทิศให้กับการเมืองกับการช่วยเหลือประชาชน อาจจะสิบปีต่อไปถ้าภารกิจเรายังไม่สำเร็จสิบปีก่อนสุดท้ายอยากจะเป็นอาจารย์ อยากจะเป็น อาจารย์ในต่างจังหวัด แต่คิดว่าว่าคือคงไม่อยู่ในกรุงเทพคิดว่าจริงๆแล้วชอบชีวิตชนบทมากกว่า สิบปีสุดท้ายก็ขอ อยู่ในฟาร์มของตัวเอง อยู่ในที่ของตัวเองที่ได้เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนนี้ ก็หวังว่าจะไปไปไปใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่ที่ฟาร์ม ไม่เคยใฝ่ฝันที่จะเป็นอะไรเลย ตำแหน่งนี้เป็นแค่เส้นทาง แต่ว่าไอ้ปลายทางคือการเปลี่ยนแปลงหรือการที่อย่างน้อยแล้วให้มันมี dent in the universe อยากจะให้มันมีรอยเขยื้อนขึ้นอยู่ในประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ไทยที่มาจากเรา ที่ว่ามันเป็นการเขยื้อนในสิ่งที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อย แต่ถ้าแล้วตรงนั้นจะต้องมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจก็ค่อย ว่ากันอีกทีแต่ว่าไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะมาเอาอะไรจากตำแหน่งแล้ว